เกิดใหม่เพื่อคืนฐานะเดิม เป็นเรื่องราวของการสลับลูกสาวในวัยเด็กของสองตระกูลก็คือตระกูลหลิวกับตระกูลชุย ตระกูลหลิวมีหลิวเมิ่งถังเป็นราชบัณฑิตแห่งสำนักฮั่นหลิน ส่วนตระกูลชุยเป็นพ่อค้าขายขนมแผงลอย เมื่อเด็กทั้งสองอายุได้ 16 ปี แม่นมที่ใกล้จะสิ้นใจจึงสารภาพผิดที่ปกปิดเอาไว้ ครั้นเมื่อสองตระกูลคิดจะคืนฐานะที่แท้จริงให้เด็กทั้งสอง หลิวเจียงฉง คุณหนูที่ถูกเลี้ยงอยู่ในตระกูลหลิว ก็ให้รังเกียจครอบครัวบิดามารดาที่แท้จริง เพราะยากจนจึงไม่ยอมกลับสกุลเดิม เมื่อต้องการจะขอลูกสาวที่แท้จริงกลับคืนมา กลับกลายเป็นว่าชุยผิงเอ๋อนั้น ตอนนี้ก็เป็นนางบำเรอให้กับหลางอ๋อง แต่สุดท้ายก็สามารถช่วยกลับมาที่จวนได้ หลิวเจียงฉง นางเลือกแต่งงานกับชายหนุ่มฐานะยากจนคนหนึ่ง เขาก็รู้ความจริงว่าที่แท้แล้วนางก็คือคุณหนูที่ถูกสลับตัว รู้ว่านางมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อย ซ่างอินเทียนกับหลิวเจียงฉงอยู่กันมา10 ปีก็มีลูกชาย1คนหญิง1คน เขาเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้เป็นถึงเสนาบดี ฉงเหนียงก็ส่งเสริมเขาในทุกๆด้าน นางให้ทาน นางทำความดี สนิทสนมออกสังคมกับผู้หญิงสกุลสูงเพื่อส่งเสริมสามี ส่วนในบ้านก็มีมารดาสามีที่เข้มงวดกวดขันกับนางทุกอย่าง นางก็ปรนนิบัติทำกับข้าวหาเงินใช้จ่ายในบ้าน ไม่มีขาดตกบกพร่อง แต่แล้ววันหนึ่ง ชงเหนียนก็พบว่าซ่างอินเทียนและชุยผิงเอ๋อเป็นชู้กัน มารดาสกุลหลิวก็บอกว่าให้นางทำใจยอมรับชุยผิงเอ๋อเป็นภรรยาอีกคน ซึ่งนางเองก็ทำใจไม่ได้ สุดท้ายกลายเป็นว่านางตกบ่อน้ำตายด้วยฝีมือของชุยผิงเอ๋อ ชงเหนียงลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้นางอยู่ที่บ้านสกุลชุย นางรู้ว่าชาติภพที่แล้วของนางคับแค้นใจจากคนสกุลหลิว เกิดใหม่ในภพนี้นางจะไม่ซ้ำรอยเดิม ชงเหนียงยังพบอีกว่าชุยผิงเอ๋อได้กลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนกับนางเช่นกัน ชุยผิงเอ๋อคนเดิมก็เปลี่ยนชื่อเป็นหลิวผิงชวน ต้องการจะช่วงชิงโชควาสนาของชงเหนียง จึงผลักดันให้ชงเหนียงกลับไปลำบากยากจนอยู่ในสกุลชุย ผิงชวนคิดว่าชาตินี้จะต้องยึดตัวซ่างอินเทียน ที่อีกหน่อยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไว้เป็นสามี และพยายามจะผลักฉงเหนียงให้กลายเป็นนางบำเรอของหลังอ๋องเหมือนกับนางในชาติที่แล้ว จากคุณหนูสกุลหลิวกลับกลายเป็นลูกสาวของคนทำขนมแผงลอย แม้เหนื่อยยากแต่ก็มีความสุขในครอบครัวเล็กๆ นางช่วยทำขนม ขนมที่นางทำนั้นวาดลวดลายสวยงาม จนเป็นที่ถูกปากของหลางอ๋องฉู่เสีย ฉู่เสียจึงจ้างนางมาเป็นแม่ครัวทำขนม ทำอาหารในคฤหาสน์ส่วนตัว หลิวผิงชวนก็ปล่อยข่าวเสียหายว่านางถูกย่ำยีโดยหลางอ๋อง ในขณะเดียวกันหลิวผิงชวนก็หาโอกาสพยายามสร้างสัมพันธ์กับซ่างอินเทียนที่กำลังจะเข้าสอบรับราชการอยู่ ซ่างอินเทียนเข้าสอบได้คะแนนดีเยี่ยม แต่ผู้คุมสอบตอนนั้นก็คือรัชทายาทหลิวซี อยากจะให้คนของตนเองได้ตำแหน่งดีๆ จึงทุจริตสับเปลี่ยนข้อสอบและตามฆ่าซ่างอินเทียน ซ่างอินเทียนก็ตกบ่อน้ำตาย แล้วก็กลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งเช่นกัน ฉงเหนียงถูกใส่ร้ายจนเสียหาย ทำให้นางหลิวซื่อมารดาตระกูลชุยของนาง ไปจัดการกับพวกชอบซุบซิบนินทา ฉงเหนียงจึงคว้าไม้เข้าจัดการกับกลุ่มคนเหล่านั้น เหตุการณ์เหล่านี้ก็อยู่ภายใต้สายตาของชูเสีย เขามองตาค้างกับความดุร้ายของแม่ลูกคู่นี้ ฉงเหนียงมองทำเลการค้าที่ดีแห่งหนึ่งไว้ เมื่อรวบรวมเงินได้ก้อนหนึ่งก็ไปซื้อร้านค้านั้น เพื่อจะทำร้านอาหารเจ ส่วนการเป็นแม่ครัวในตำหนักชูเสียก็มีผลดีอีกข้อหนึ่งก็คือ ชูเสียหลังอ๋องก็เป็นคนพิถีพิถันเรื่องการกิน ทำให้นางได้พัฒนาฝีมือในการทำอาหารมากขึ้น จริงๆแล้วชูเสียก็เคยพบกับฉงเหนียงมาก่อนหน้านี้แล้ว ในฤดูการล่าสัตว์ของวังหลวง ตอนนั้นนางก็อยู่ในตระกูลหลิว กำลังทะเลาะกับน้องสาวของเขาอยู่ เขาชอบความปากแซบของนาง เคยคิดจะไปสู่ขอนางกับสกุลหลิว แต่ตอนหลังก็รู้ว่ามีการสับเปลี่ยนลูกสาวกับสกุลชุยแล้ว ตอนนี้นางกลับกลายเป็นแม่ครัวตัวน้อยอยู่ในตำหนักของเขา เขาก็ลวนลามนางและบอกว่าจะไปสู่ขอนางมาเป็นชายารอง แต่นางก็ปฏิเสธเข้าไป ชงเหนียงออกจากการเป็นแม่ครัวในตำหนักแล้วค่อยๆพัฒนาร้านอาหารเจ ส่วนซ่างอินเทียนเมื่อกลับคืนในชาติภพใหม่ ก็พยายามจะเข้ามาจัดการกับความผิดพลาดในชาติก่อนของตน โดยจะขอนางแต่งงาน เขาบอกกับบิดามารดากุนชุยว่าชื่อเสียงของนางเสียหายโดยชูเสีย เขาก็ยินดีจะแต่งงานกับนางโดยไม่รังเกียจ แต่ชงเหนียงกลับบอกว่านางไม่เคยคิดจะแต่งงานกับเขา ทำให้เขาหน้าแดงด้วยความอาย ส่วนชูเสียหลังอ๋องผู้นั้นเขาโมโหมากที่นางจากไป เขาหลงคิดว่านางจะต้องหวั่นไหวต่อการขอแต่งงานของเขา ชั่วชีวิตของเขานั้นสมหวังมาตลอดในทุกๆด้าน แต่ไม่คาดคิดว่าจีบผู้หญิงครั้งแรกก็ผิดหวัง เขาถึงกับบีบถ้วยชาในมือจนแตก ส่วนซ่างอินเทียนก็ยังคงพยายามเพียรไปหาฉงเหนียง แล้วเล่าให้ฉงเหนียงฟังว่าเขาเกิดใหม่ มีสัญลักษณ์ว่านที่แขนเช่นเดียวกับนาง สัญลักษณ์ว่านหรือเครื่องหมายสวัสดิกะของนางและเขาหมุนคนละด้าน ของนางเป็นสีแดง ส่วนของเขากลับเป็นสีดำ นางไม่สนใจเขา เมื่อเขาตอแยไม่เลิก นางจึงขัดขาเขาล้มลงแล้วก็จากไป ส่วนหลิวผิงชวนก็เลียนแบบฉงเหนียงในชาติที่แล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การวาดภาพ แม้แต่การแต่งกลอนก็ยังคัดลอกของฉงเหนียงมาเป็นของตนเอง ในขณะเดียวกันก็วางแผนทำลายทุกอย่างของฉงเหนียนด้วย จนเมื่อความจริงปรากฏกลับทำให้หลิวผิงชวนเสียชื่อเสียงไปเป็นอันมาก ตระกูลหลิวคิดแล้วก็เสียใจที่รับนางเข้ามาเป็นลูกและผลักไสฉงเหนียงออกไป ฉงเหนียงตอนนี้มีเงินมีทองมากมายจากการขายดีของร้านอาหารเจ นางเหยาซื่อจึงไปร้านอาหารเจเพื่ออยากจะรับฉงเหนียงเป็นบุตรบุญธรรม เพราะชื่อเสียงตอนนี้ของนางดีมาก แต่กลับมีพระราชโองการของไทเฮารับนางเป็นองค์หญิง เป็นบุตรบุญธรรมของไทเฮาไปแล้ว เพราะฉงเหนียงได้มีโอกาสช่วยชีวิตของไทเฮาที่เป็นลมในวัดใกล้กับโรงเจนั่นเอง ซ่างอินเทียน เขาก็เริ่มวางแผนในอนาคตของเขาแล้ว เขาสวามิภักดิ์กับองค์ชายรอง เพราะชาติที่แล้วองค์ชายรองได้เป็นฮ่องเต้ในตอนสุดท้าย เขาได้เล่าเรื่องต่างๆให้กับองค์ชายรอง และบอกกับองค์ชายรองว่าตัวเขาเองจะยุให้รัชทายาทหลิวซีกับฉูเสียหลังอ๋องฆ่ากันเอง สุดท้ายบัลลังก์ก็จะตกเป็นขององค์ชายรอง ในขณะเดียวกันหลิวผิงชวน ก็ตามตอแยจะแต่งงานกับเขาให้ได้ เขาก็พยายามผลักดันหลิวผิงชวนให้เป็นชายารัชทายาทโดยเป่าหูของนางว่าอีกหน่อยเมื่อรัชทายาทได้ครองบัลลังก์แล้ว นางก็จะกลายเป็นฮองเฮา เดิมทีนางก็จะได้รับเลือกเป็นว่าที่พระชายาไปแล้ว แต่กลับเพลียงพล้ำตกน้ำ อวดรูปโฉมเรือนร่างจึงได้แต่กลายเป็นอนุของรัชทายาทไปในที่สุด ซ่างอินเทียนคิดว่าเมื่อเขาก้าวหน้าขึ้น เขาก็จะรับฉงเหนียงมาเป็นภรรยาของเขา ต่อมาวันหนึ่ง ฉงเหนียงก็ได้ไปไหว้พระในวัด แล้วได้ยินเจ้าอาวาสมอบสร้อยประคำหินทองคำที่มีเพียงเส้นเดียวให้กับฉูเสีย นางจึงรู้ว่าชาติที่แล้วชูเสียนั่นเองเป็นผู้มีพระคุณที่เคยช่วยเหลือนางเอาไว้ชาติที่แล้วนางไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพียงแต่จำประคำเส้นนั้นได้ มาถึงชาตินี้เขาก็ยังพยายามติดตามนางอีกเอาอกเอาใจช่วยเหลือในเรื่องต่างๆในขณะเดียวกันเมื่อนางรู้ว่าผิงชวนมุ่งหวังที่จะใช้อำนาจรัชทายาทมากดดันนางที่เป็นเพียงแม่ค้าตัวเล็กๆซึ่งนางไม่มีอำนาจพอที่จะสู้กับหลิวผิงชวนได้ ดังนั้นพอฉูเสียขอพระราชทานสมรสระหว่างตัวนางกับฉูเสียนางจึงตัดสินใจตอบตกลงทันที ซ่างอินเทียนก็ยังไม่ละความพยายามที่จะสังหารฉูเสียและชิงตัวฉงเหนียง เขาได้ไปเสาะหาต้าอีต้าซือผู้อย่างรู้ที่เคยออกบวชที่วัดเนียนฝ่า ต้าซือบอกว่าเขาสามารถจะสับเปลี่ยนโชคชะตาโดยหาผู้ที่เกิดใหม่ที่มีสัญลักษณ์ว่านสีแดงมาทำพิธี ซ่างอินเทียนจึงมุ่งมั่นว่าจะต้องครอบครองฉงเหนียนเพื่อปรับเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองให้ได้แต่เรื่องการสับเปลี่ยนโชคชะตานี้เมื่อรู้เข้ามาถึงหูขององค์ชายรองเขาก็ให้คนไปสืบจนพบว่าฉงเหนียงก็คือผู้ที่มีสัญลักษณ์ว่านสีแดง องค์ชายรองจึงมุ่งมั่นที่จะครอบครองฉงเหนียงโดยทำให้ฉูเสียและฉงเหนียงหย่ากัน ฉงเหนียงนางได้เล่าเรื่องชาติภพแต่หนหลังให้ฉูเสียฟังแล้วก็ให้เขาดูสัญลักษณ์ที่เกิดใหม่สีแดงบนแขนนางบอกกับเขาว่าซ่างอินเทียนและหลิวผิงชวนก็เป็นผู้ที่เกิดใหม่เช่นกัน หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันแล้วตอนนี้ฉงเหนียงก็ตั้งครรภ์แล้วฮ่องเต้จึงพระราชทานสาวงามสองคนให้ฉูเสีย เรื่องนี้ก็ทำให้ฉงเหนียงโกรธมาก อีกทั้งสาวงามก็พยายามยั่วยวนฉูเสีย ทำให้ฉูเสียและฉงเหนียงทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกันบ่อยๆและตอนนี้ก็ยังมีญาติผู้น้องของฉูเสียที่ชื่อฉูอีอีได้พาเหอรั่วซีญาติห่างๆมาพักที่บ้าน เหอรั่วซีมีใจให้กับฉูเสียมาก่อน ก็พยายามเอาอกเอาใจเขาตลอดเวลาฉงเหนียงก็จำได้ว่าเมื่อชาติที่แล้วตอนที่เขาถูกกักบริเวณในวัดเนียนฝ่าเหอลั่วซีก็ยังอยู่กับเขาด้วยตลอดนางคลอดลูกฝาแฝดชายหญิงออกมาทั้งคู่ก็ยังคงมีปากเสียงกันอยู่อีกเช่นกันผ่านไปสักพักองค์ชายรองก็ได้วางยาหนึ่งในสองสาวงามเพื่อให้เข้ามายั่วยวนฉูเสียที่กำลังมึนเมาพอฉงเหนียงเห็นภาพบาดตาก็ให้นึกถึงชาติที่แล้วที่พบว่าซ่างอินเทียนมีชู้นางจึงหอบลูกสองคนออกจากบ้านพร้อมประกาศหย่าจากเขาตอนนี้ทั่วทั้งเมืองหลวงต่างก็รู้ถึงเรื่องการหย่าขาดของคนทั้งคู่แล้ว แต่เบื้องหลังนั้นฉงเหนียงแจ้งกับฉูเสียว่าชาติที่แล้วเขาได้เพลี่ยงพล้ำเพราะเรื่องชาติกำเนิดของตัวเองจึงให้เขากลับไปสืบที่บ้านเดิมที่เจียงตงซึ่งต่อมาภายหลังเขาก็สืบทราบว่า ที่แท้แล้วเขาก็เป็นลูกติดท้องของมารดาไป บิดาที่แท้จริงของเขาก็คือฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ชงเหนียงยังรู้สึกแปลกๆต่อการพยายามทำตัวใกล้ชิดขององค์ชายรอง องค์ชายรองถึงกับบอกกับนางว่าหากเขาได้เป็นฮ่องเต้เขาจะยกนางให้เป็นฮองเฮา องค์ชายรองขอพระราชทานสมรสให้เขากับนางอีกด้วยแต่นางก็ปฏิเสธ องค์ชายรองจึงส่งคนมาจับตัวนางและคิดจะย่ำยีนางแต่ชูเสียก็กลับมาช่วยนางไว้ทันและฟันช่วงล่างของเขาจนได้รับบาดเจ็บทำให้องค์ชายรองไม่อาจจะมีบุตรได้อีกต่อไป องค์ชายรองรู้ชาติกำเนิดของฉู่เสียจากคำบอกเล่าของมารดาทั้งคู่จึงรอบวางแผนปลงพระชนฮ่องเต้ รัชทายาทหลิวซีก็ได้ถูกปลดก่อนหน้านี้แล้วรัชทายาทใหม่ก็ยังไม่ได้แต่งตั้งองค์ชายรองจึงคิดว่าหากฮ่องเต้สวรรคตตนเองจะได้รับการสนับสนุนจากเหล่าขุนนางขึ้นครองบัลลังก์แต่แผนของเขาก็กลับถูกฉงเหนียงทำลายลงทั้งองค์ชายรองและมารดาก็ถูกควบคุมตัวและเสียชีวิตในที่สุด ส่วนซ่างอินเทียนตอนนี้ก็ขาดที่พึ่งแล้วต้องปลอมตัวซัดเซพเนจร และเขาก็ได้พบกับหลิวผิงชวนเขาหว่านล้อมให้หลิวผิงชวนร่วมมือกับเขา โดยการจับฉงเหนียงไปให้ต้าอีต้าซือทำพิธี หลิวผิงชวนก็ตอบตกลงหลิวผิงชวนนางไม่ค่อยมั่นใจในซ่างอินเทียนว่าจะล่อลวงนางหรือไม่จึงลวงให้เขามีสัมพันธ์กับนางทำให้ซ่างอินเทียนได้รับกามโลกจากนาง ซ่างอินเทียนคิดถึงฉู่เสียในชาติที่แล้ว เมื่อฉู่เสียได้ขึ้นครองราชย์โดยสังหารรัชทายาทแล้วเขาก็ให้คนขุดศพของฉงเหนียง นำศพไปให้ต้าอีต้าซือทำพิธีให้เกิดใหม่ โดยนำชีวิตของซ่างอินเทียนและหลิวผิงชวนเป็นเครื่องสังเวยส่วนตัวฉู่เสียเองก็ยอมลดทอนอำนาจเพื่อต่อชะตาให้กับนาง เมื่อซ่างอินเทียนจับฉงเหนียงได้แล้วก็ได้ทำพิธีกรรมโดยจับนางกรีดข้อมือแล้วแช่ลงไปในน้ำโดยผูกติดมัดกับก้อนหินแต่ต้าอีต้าซือก็ทำการไม่สำเร็จพร้อมกันนั้นฉู่เสียก็ปรากฏตัวเขาสั่งฆ่าซ่างอินเทียนหลิวผิงชวนและต้าอีต้าซือสามารถช่วยนางกลับมาได้และตอนนี้เขาก็ยังพบว่านางตั้งครรภ์อีกครั้งแล้วชูเสียได้ออกรบปราบกลุ่มคนตระกูลเว่ยซึ่งเป็นตระกูลฝ่ายฮองเฮาที่ทุจริตกับคนซวงหนูอีกทั้งยังพบว่าฮองเฮาเป็นผู้กำจัดทารกในครรภ์ของเหล่านางสนมฮองเฮาจึงถูกปลดส่งเข้าตำหนักเย็นตระกูลเว่ยถูกประหารทั้งตระกูล อดีตรัชทายาทถูกเนรเทศไปเซียงเป่ยอันแร้นแค้นฉงเหนียงคลอดลูกคนที่3เป็นผู้ชายก็ให้ใช้สกุลหลิวของฮ่องเต้ชื่อว่าหลิวเสี่ยนหลงพอลูกชายอายุ16ปีก็ได้ขึ้นครองราชย์โดยมีลูกชายคนโตของฉงเหนียงที่มีชื่อว่าฉูซีเหออยู่ฝ่ายกองทัพช่วยสนับสนุนเขา ชงเหนียงและฉูเสียก็ได้พาลูกสาวออกเดินทางท่องเที่ยวทางทะเล เรื่องราวก็จบลงเช่นนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ